อย่างน้อยมื้ออื่นบ่ มื้ออื่นบ่หรือมื้อนี้
เนาะวันศุกร์
ฮะ
วันศุกร์ค่ะ หลังวันพระ
มื้ออื่นติวันพระ <laughs> เออ บ่รู้จักเลยวันใดวันหยัง วันที่เท่าใดเดือนใดปีใดบ่รู้เลย วันพระวันบ่พระบ่รู้เลย <laughs> ถ้าว่าถามเอา บ่สนใจในวันเดือนปีแล้ว เนาะยายคำใด เจ้ายังสนใจอยู่บ่
ความจริงก็รู้อยู่แต่ว่าคันถามกันมันก็รู้อยู่
<laughs>
คือบ่ถึงว่าที่เขาหู
มันบ่ได้สนใจนะวันจันทร์วันอังคารเด้ คือ มันบ่คิดพ้อเลยเด้อันวันจันทร์วันอังคารวัน เดือนนั้นปีนี้บ่คิดพ้อเวลาเท่านั้นเท่านี้บ่บ่บ่มีเลย แจก แต่เขาว่ามื้อนั้นมื้อนี้นะก็จังนะถามเอา <laughs> ของมันบ่ไปเกี่ยวกับอิหยังแล้วนะมันเลย บ่มีเรื่องกังวลวุ่นวายอิหยัง มาก การ พูดถึง สมาธิการทำสมาธิต่างๆน่ะ ความตั้งใจสิเฮ็ดอันใดอันหนึ่งก็เอิ้นว่าสมาธิแล้วแต่ว่าสิเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวได้บ่หรือเอิ้นว่าฌานอันหนึ่งบัดนี้หรือเอิ้นสมาธิฌานมั่งฌานสมาธิมั่ง ความตั้งใจสิเฮ็ดอันหนึ่งเอิ้นว่าสมาธิ คือพวกเขาไปยิงนกนั่นแหละ พวกมีปืนไปยิงนกจังซี่เขาก็ต้องมีสมาธิคือกันเด้เขาเห็นนกปั๊บแล้วเขาสิมีสมาธิยองยองยองนั่นยองไปหาหม่องเล็งนั่นว่ามันไปฝึกมาทางใดมันคือเป็นเองโดยสมาธินั่นแหละสมาธิอันนึง สมาธิคนยิงนกนั่น <laughs> แต่ถ้าเอามาเทียบใส่กันเอาตัว <coughs> จิตใจมันเพ่งอยู่ใส่เอาพวกไปยิงนก มันเพ่งใส่นกพุ่นเด้นั่นแหละ มันตั้งใจมั่นใส่อันนั้นแล้วหรือเอิ้นสมาธิ มันตั้งใจมั่นใส่นกเนี่ยว่ามันสิยิงถูกหรือว่าถูก มันระวังใจของมันหรือว่ามันระวังรอบแวด ข้างทางยองยางเข้าไปนี่ ย่านไปควกควกคากคากอันนั้นย่านนกบินหนีแล้วก็ล่ะนั่นคือสมาธิของพวกยิงปืนยิงนก เขาระวังรอบข้าง บ่ให้ไปเกิดความควกควกคากคากย่านนกหนี แล้วมันก็เล็งใส่ตัวนก นั่นแหละมันตั้งใจมั่นคงใส่นกนั่นคือจุดหมาย ของเฮาได้บัดนี้เฮามาพูดถึงสมาธิทางการ ปฏิบัติธรรมเฮา เฮาตั้งใจสิมาทำวัตร เออ เห็นบ่ล่ะเฮาตั้งใจมาทำวัตรนั่นก็เป็นสมาธิแล้ว ต่อมาเฮาสิมาเพ่ง อยู่ในโตอักขระหนังสือนี่ นี่ก็เป็นฌานบัดนี้ ความสงบเกิดขึ้นหรือยัง ความสงบนั่นน่ะถ้าจิตใจมันแน่วแน่ตั้งมั่นแล้วก็เพ่งอยู่ในตัวหนังสือที่เฮาสิสวดนั่นน่ะอิติปิโสภควาลังสัมมานั่นน่ะ เออมันก็เป็นฌานแล้วมันเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียว ถ้าที่มันบ่เป็นเพราะว่ามันคิดไปทางอื่นแม่นตาสิเบิ่งหนังสือก็สร้าง ใจไปทางอื่นนั่นบ่ ความคิด ไปพุ่นไปพี่อันนั้นอันนี้ เหลือบตาไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ก็ เป็นขัดข้องในเจ้าของเองนั่นบ่มีสมาธิอันนั้นจิตบ่ได้ตั้งมั่น อยู่ในอักขระ โตหนังสือนี่ ตั้งมั่นอยู่ในเสียงนี่ตั้งมั่นอยู่ในทำนองนั้นจังหวะนั้นให้มันถือกันมันลงกันนั่นเนี่ยนี่ก็เป็นสมาธิแล้ว <coughs> หลายๆคนยังเข้าใจว่าการทำสมาธิ จะต้องเข้าถึงฌานนั่นฌานนี้ฌานนี้เออ เข้าใจว่าจังซั่นก็ถืออยู่ส่วนหนึ่งทางบ่ทันได้ทั้งเบิด คำว่าความสงบนี่คำว่าความสงบบัดนี้ สงบจากการคิดปรุงแต่งมันไปในเรื่องอื่นๆตั้งใจมั่นคงสงบหรือเพ่งอยู่ในบทที่เฮาสิทำวัดนี่สวดสาธยายธรรมของพุทธเจ้านี่นี่เป็นสมาธิแล้วนี่ก็สงบแล้วถ้าจิตใจเฮาแน่วแน่อยู่ในบทสวดนี่ สงบแล้วสงบจากตัวใดสงบจากความคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น สงบจากการคิดถึงคนนั้นถึงคนนี้ถึงสัตว์เลี้ยงถึง ไฮ่นาถึงสมบัติต่างๆนานาแล้วสงบแล้วเป็นสมาธิแล้วอันนี้ เออ จะไปคิด มองมันสูงในลักษณะว่าถึงสงบขั้นอุปจาระสงบถึงขั้น อัปปนาคือว่างเบิดทุกอย่างเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามที่ได้ยินได้ฟังมาฌานหนึ่งสองสามสี่ยังถิ่มไปซะก่อนอันจังสันเดี๋ยว เป็นซะก่อนจังหูซื่อมันที่หลังสิว่าดีกว่าบ่ <coughs> สงบจากตัวนี้แล้วเรียกว่าสมาธิแล้วจิตใจตั้งมั่นที่สิกระทำงานอันนี้งานหยังงาน สาธยายธรรมหรือสวดมนต์ทำวัดนี่แหละ มั่นคงแล้วเพ่งแล้วเป็นฌานแล้ว แต่ว่าเอาเอาตัวใดมากำหนดเจ้าของต้องรู้ในเจ้าของเองว่าเจ้าของนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวบ่จังสิเป็นฌาน นิ่งเพ่งอยู่ในคำสวดอยู่ในทำนอง อยู่ในวรรคอยู่ในตอนของมันนี่เองนี่สงบแล้วจากการปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในความรักในความเกลียด ความอิจฉาริษยา หลายๆอย่างนั่นแหละคือมันมันขจัดออกแล้วนั่นแหละคือขจัด อีหยังคือพวกสมาธิยิงนกนั่นแหละมันสิยองยองไปแม่นบ่มันตั้งใจใส่นกพุ่น ยองไปมันสิเบิ่งตามก้าวตามตีนมันเพื่อบ่ให้ไปเหยียบไม้หักดังเปาะ ถ้าไม้หักเสียงควักคากนกก็สิบินหนี อันนี้เฮาก็คือกัน เฮาก็มาเอาคืออย่าไปสนใจวอกแวกนำผู้อื่นเพ่งอยู่ตั้งใจอยู่ ในบทสวดนี้นั่นมันก็สงบแล้วสงบแล้ว นี่แหละ <coughs> แต่ที่พูดถึงว่าการทำสมาธิ แค่คณิกะสมาธินี่ก็สามารถทำวิปัสสนาได้แล้ว บ่หาแต่ถึงขั้นสูงถึงขั้นว่าดับสุดยอดโดยฌานสี่ดอก หรือสมาบัติแปดบัติเปิดอันนั้นเป็นเครื่องอยู่เครื่องเล่น ของข้าเจ้าต่างหาก คือให้ทุกคนเข้าใจว่าคณิกะสมาธิว่า สงบชั่วครู่ชั่วคราวชั่วขณะก็ตาม ถ้าออกจากตัวนั้นมาแล้วเราก็สามารถทำการนึกคิด แต่ในปฏิจจสมุปบาทเป็นเบื้องต้นไว้ก่อนก็ได้ คิดไปเรื่อยๆแล้วมันสิคอยเห็นคอยรู้คอยเข้าใจ แล้ว เมื่อมันรู้ทางแล้วเข้าใจทางแล้วมันสิค่อยๆมาระวังในความรู้สึกของเจ้าของเองบัดนี้ เออในความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของมันสิระแวดระวังในนี่มันสิจ่ออยู่ในนี่ในหยังในใจ ตัวนี้ ฉะนั้น ถ้าหาสิเปรียบเทียบ ว่า พวกที่เขาเจ้าเฮ็ดสุขวิปัสสกะ ประเภทนั้นใส่สมาธิส่วนเดียวใส่วิปัสสนา มากกว่าหมายถึงว่าทำความ ทำความคิดพิจารณาหาความจริงของทุกข์ของสาเหตุทุกข์ของเจ้าของเองของหนทางดับทุกข์และทุกข์ของเจ้าของดับไปได้ขนาดใด ดับไปในสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตุปรามาสข่มกามราคะหรือว่าข่มปฏิฆะได้ขนาดใด นั่น จังว่ามันบ่แม่นของยาก แล้วก็จะไปเอาที่ว่าสมาธิ ที่เฮาไปได้ยินได้ฟังได้อ่าน มาเขาเจ้าเว้าความสงบขั้นนั้นเกิดนั่นความสงบขั้นอุปจารสมาธิสิเกิดเห็นแสงสีเสียงเห็นเทพเทวดาอินทร์พรหมแสงสว่างได้ยินได้นั่นในโลกทิพย์นั่นให้ขจัดออกซะก่อนนั่นจะไปสนใจตัวนั้นมา หรือว่าความสงบถึงขั้นอัปปนาสมาธิเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในอุเบกขาต่อลมเป็นความสงบที่สูงสุดเป็นความสุขอันสูงสุด ออกมาแล้วมันจังเข้าใจดอกว่าเป็นความสุขอันสูงสุด ตอนที่มันอยู่ข้างในข้างในนั่นตอนที่มันดับลงคักๆนั่นน่ะมันก็เป็นอุเบกขาตาลมเออก็เอิ้นว่าอารมณ์คือเก่านั่นแหละแต่มาเทียบแล้วคือมันนิ่งมันบ่คิดหยังเลยเงียบ สว่างอยู่แจ้งอยู่ก็แล้วแต่นั่นเป็นภาษาที่เขา ที่เขาจะออกมาสื่อสารให้เข้าใจความหมายนั่นตัวนี้เข้าใจความหมายว่ามันเป็นแบบนี้ออกมาแล้วจังหูจังเว้ากันได้อ่ะจังซั่น ฉะนั้น ประเภทสุขาวิปัสสกะ ใส่ความสงบส่วนหนึ่ง ใส่การพิจารณาสามส่วน นี่แหละ บ่แม่นว่าสิบรรลุบ่ได้เด้อล่ะก็บรรลุได้ คำว่าสมาธิก็รวมอยู่ในเทิง เทิงคณิกะสมาธิหรือตั้งใจที่สิพิจารณาอันใดอันหนึ่งเนี่ย เอ่อพิจารณาในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยจังซี่ก็เป็นสมาธิอันหนึ่งแล้ว เออ มันบ่ไปคิดวอกแวกหาผู้อื่นแล้วมันค้นหาตนอันนี้ เออมันค้นในความว่า ร่างกายนี่บ่เป็นของเจ้าของแบบใดน้อนี่มันทุกข์แบบใด เออเพิ่นเพิ่นว่ามันบ่แม่นของตนโดยความหมายแล้วมันบ่อาจสามารถบังคับได้เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยเวลามันเฒ่าแก่เลยสุดท้ายแล้วก็ต้องตายเนาะนั่นนี่อยู่เหนือการบังคับโอ้นี่ไตรลักษณ์แสดงให้เฮาเห็นทุกเมื่อแต่ว่าเฮาบ่เข้าใจเอง นี่คือใส่การพิจารณาน้อมเข้ามาหาเจ้าของเอง เออ <coughs> มาพิจารณาในไตรลักษณ์ของกายแล้วก็พิจารณาในไตรลักษณ์ของ เอ่อ เวทนาบัดนี้ความรู้สึกทั้งหลายอันใดนอว่าเป็นสุขเวลาเฮาได้นั่นได้นี่มาเฮาก็ถือใจเฮาพอใจเฮาอันนี้เนาะเอิ้นว่าอารมณ์สุขเนาะตะกี้กูคือบ่รู้อารมณ์นี้ก็ว่าไปเวลาขัดเคืองใจบ่ได้ดังใจตาจากหลายๆอย่างโอ้อันนี้เพิ่นว่าทุกข์เนาะ เพิ่นว่าถ้าเฮาเข้าใจว่า มันเป็นแค่ความรู้สึกอันหนึ่ง เป็นแค่ความรู้สึกเกิดอันนี้ขึ้นแล้วก็ดับอันนี้ดับอันนี้แล้วก็เกิดอันนี้นี่บ่สิว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเออมันทุกขังแบบใดเพราะว่ามันไปยึดเนาะนี่ เออเฮาไปยึดเอาในแค่ความรู้สึกนี่เนาะสุขกับทุกข์เฮาไปยึดเอาเฮาก็เลยเป็นทุกข์เฮาไปยึดว่าตัวนี้เนาะนี่ว่าเฮาบ่รู้เท่าทันในความ อนิจจังคือความบ่เที่ยงแท้ในความเป็นอนัตตาคือความดับความเสื่อมเนี่ยเนี่ยคิดกายเวทนาจิต อิหยังเป็นผู้จดผู้จำอิหยังเป็นผู้ปรุงแต่งอิหยังเป็นผู้เพิ่นว่าจิตความคิดความคิดเป็นจั่งใดนอนจิต หาความหมายของคำว่าจิตเบิ่งกันหน้านี่เพิ่นว่าจิตจิตจิตเออก็เป็นสัญเป็นสัญญาเป็นเวทนาเป็นเป็นที่สิสื่อสารออกมาเป็นคำเว้าที่สื่อสารออกมาเพื่อให้เกิดความเข้าใจเป็นสังขารมั่งเป็นญาณมั่งก็แล้วแต่ เอ่อในคำว่าจิตใจนี่เนาะโอ้อันนี้เนาะเป็นผู้ภาวาแบบนั้นแบบนี้ก็ว่าไปมันก็บ่เที่ยงสุว่าถ้าเป็นจิตถ้าเป็นความคิดอ่าเวลาเฮาคิดเรื่องนั้นก็บ่เห็นว่ามันสิคิดอยู่แต่เรื่องเก่าก็บ่เห็นว่ามันสิคิดแต่แต่คนผู้เดียวบ้านหลังเดียวนาอันเดียวสัตว์ตัวเดียวคิดรอบโลกไปเบิดในความอยากได้ดีมีเป็นทั้งเบิด ความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายนี่เนาะนี่เนาะเฮาติดสังขารเนาะเนี่ยมันก็เข้าใจคำว่าจิตในจิตซั่นตั่ว คิดถึงมัน กายเวทนาจิตธรรมธรรมคือความจริง มันก็ลงเข้าสู่ความจริงได้เพราะว่ามันบ่เอาใจออกนอกกาย ใจก็อยู่ในกายนี่ ใจอยู่ในเวทนานี่ใจก็อยู่ใน จิตในจิตนี่ใจก็อยู่ในใจนี่พิจารณา ในอนิจจังทุกขังอนัตตาของร่างกายจนถึงให้มันถึงที่สุดแล้ว ในโลกนี้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับเบิดเนาะ หลายๆอย่างที่เพิ่นว่าเป็นเป็นหยังคือว่ามันเป็นอนัตตา เออมันแสดงความจริงให้เฮารู้อยู่แล้วว่าบ่อาจสามารถยื้อยั้งรั้งเอาไว้ บ่เป็นไปตามอำนาจใจ แค่นี้มันก็คอยคลายออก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 เนาะ เออมันพอมันสิเริ่มเข้าเพราะว่าเฮาจดจ่อเข้ามาหาเจ้าของ เฮาบ่ไปวุ่นวายกับเรื่องผู้อื่น เออ คือพวกเขาไปยิงนกนั่นแหละ มันบ่ได้ไปจากต้องได้อัน ง่าไม้แห้งนั่น หรือว่าง่าอันใบไม้แห้งนั่นมันย้านนกหนีจักว่าอันนี้คือกันมันย้านหนี มันย้านใจหนีออกจากตัวนี้ตั้งมั่นอยู่ในตัวนี้ มันเลยบ่เอาตาเอาหูไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เอาจมูกไปเข้าไปเบิ่งนั่น ไปดมกลิ่นนั่นกลิ่นนี่ออกมาเนี่ยถ้ามันน้อมเข้ามาหาเจ้าของจังซี่มันสิไปไสเสีย เออมันก็เห็นใจของเจ้าของเองตัว ถ้ามันเห็นใจของเจ้าของเองแล้วเห็นจิตของเจ้าของเองแล้วมันก็จบล่ะเหลือตั้งแต่แรงกระทบเท่านั้นล่ะบัดนี้ <coughs> นี่คือ คำว่าสมาธิ ประเภทสุขวิปัสสกะเปรียบเทียบ เขาเจ้าใส่สมาธิส่วนเดียวความสงบอันเกิดจากการสวดมนต์นั่นนี่ก็เป็นคณิกะสมาธิอันหนึ่งแล้วความสงบอันเกิดจากการเพ่งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งคือลมหายใจเข้าออก นี่มันก็เป็นสมาธิแล้วมันก็เป็นฌานเพ่งเข้าไปในลมนี่แล้ว สงบมั่งบ่สงบมั่งก็มันก็รู้อยู่ในตัว ลอยพึบไปมั่งนิดหน่อยกลับขึ้นมามั่งนี่ก็เป็นแล้ว บ่ต้องไปถึงขั้นไปเทียบกับเขาเจ้าผู้เขาเจ้า เห็นนั่นเห็นนี่ดอก นั่นแหละจังว่าไปดึงอันนั้นอันนี้มาเทียบเจ้าของเลยบ่เห็นเจ้าของจักเทื่อ คือกันนั่นแหละกับพวก ยองยองไปยิงนกนั่นน่ะเขาว่าเอาตีนเดไปเหยียบงาไม้แห้ง ใบไม้แห้งเพื่อให้เกิดเสียงดังย่านนกหนีอันนี้ก็คือกัน เออ อย่าเอาตาอย่าเอาหูไปฟังความนั้นความนี้เข้ามาเออย่านมันบ่มั่นคงย่านใจมันหนีอยาก <laughs> มันหนีไปอยู่น้ำง่วงน้ำควายน้ำไห้น้ำหน้าน้ำคนผู้นั้นคนผู้นี้สั่งผู้นั้นสั่งผู้นี้ นี่ย่านมันหนีซ้ำมันตั้งมันก็เฮ็ด <coughs> แต่เฮาพิจารณาอยู่เรื่อยๆกายเวทนาจิตธรรม หรือสรรพสิ่งทั้งเบิดในโลกนี้เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาทั้งเบิด ถ้าเฮารู้เท่าทันมันแล้วเฮาสิเอาทุกข์มาจากไสบ่า ที่นี่น้อมเข้ามาโตนี้บัดนี้ ในในเมื่อเฮา เข้าใจวิถีแนวทางมาแล้ว เออสมาธิก็บ่ต้องถึงขั้นสูงก็สามารถดับทุกข์ได้คือกันนะนะ เออบัดนี้เฮามาเทียบอีกอันนึงก็คือว่าคนสมัยพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาใหม่นั่นน่ะเขาเจ้าไปนั่งสมาธิอยู่ไสไปเพ่งอิหยังอยู่ไส เออไปมีศีลอยู่ไส ร่วมไปเบิดนั่นแหละ แต่ว่าเป็นหยังเขาเจ้าฟังธรรมแล้วคือบรรลุเป็นพันๆเพราะว่าเขาเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นในการที่จะฟัง นั่นเห็นบ่ฟังบ่สนใจอันอื่นเด้ ความคิด กายนี่ก็นิ่งอยู่อย่างมันเกิดเสียงคุกคัก เออ หูนี่ก็นิ่งฟังดูใจนี่คิดพิจารณาตามมันบ่พิจารณาตามคำเทศของเพิ่น พิจารณาตามคำเทศเทศไปเทศไปเนี่ยมันมาสะเทือนเขาเจ้าของหลุดออกหลุดออกอ่าหลุดหยังหลุดในความยึดมั่นถือมั่นในกายใน ในกาย แล้วก็หายสงสัยเรื่องของกรรมแล้วก็ศีลก็เป็นขึ้นมาเองในขณะที่จ้องจดจ่อในสมาธิ สมาธิตั้งมั่นในการที่ฟังในการพิจารณานั่นเอง เออถ้าว่าบรรลุโสดาบันก็บรรลุไปเลยต่อไปจากนั้นก็บ่เฮ็ดอีกเออในการผิดศีลห้าจังซี่จะจบไปอันผู้สกิทาคามีอนาคามีก็ว่าไปเออเพิ่นเห็นโทษของกามเนาะก็เลยระงับไว้บังคับไว้เห็นโทษของความอิจฉาริษยาอยากได้ดีมีเป็นเนาะจังซี่เพิ่นก็ระงับปฏิฆะของเจ้าของไว้เนี่ยเนี่ยคม ในสกิทาคามีมันคม เออมันมีคือเก่านั่นแหละอันศูนย์นั่นน่ะแต่ว่ามันคมได้อาจจะสูนอยู่ในใจหึบๆอยู่แต่ว่าปากกายมันบ่เฮ็ดออกไปแล้วก็ค่อยๆเห็นโทษเห็นโทษเห็นโทษเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ค่อยคมสนิทไป หลังจากนั้น มีแรงกระทบดูเขาดูเขากระทบคำว่าปฏิฆะ กระทบดูเข้าดูเขามันก็เห็นโทษมากเข้ามาเขานั่นนี่มันก็เห็นทุกข์ของแท้กูไปยึดหนอเนี่ยนะกูไปยึดต่อกูเป็นจังซี่มันก็คอยตัดไปของมันเองนั่นแหละ ตัดนี่ออกจากความรู้สึกในความยินดีพอใจบ่พอใจ ตัดออกจากความรู้สึกอันนี้ออกได้แล้วในความปฏิฆะอาฆาตคับแค้นใจบ่พอใจบาดหมางใจ สั่งผู้นั้นสั่งผู้นี้สั่งผู้นี้แล้วน้อมเขามาคิดเสียวชนะเขานั่นแหละปฏิฆะยังก็ดี เกิดจากความบ่ได้ดังใจนั่นแหละปฏิฆะอันนี้ก็ดี นั่นแหละมันจะมันมันเห็นโทษของมันแล้วมันก็ละของมันแหละเห็นไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาฟังตัวนี้เข้าใจแล้วสมาธิเฮาก็มีแล้วเออก็คือว่าเฮามาปฏิบัติอยู่ตลอดมีการมานั่งเพ่งลมหายใจ มีการมาสวดมนต์ภาวนาของเฮา มีการมาควบคุมความคิดให้มันอยู่ในลมหายใจให้เกิดความสงบ อันตั้งมั่นมั่งบ่ตั้งมั่นมั่งก็แล้วแต่ บางคนก็สงบสูงสุดได้บางคนก็สงบปานกลางเออไปเห็นนั่นเห็นนี่ก็เอิ้นสงบปานกลางบางคนก็สงบชั่วขณะ เออ ชั่วขณะนั้นพุทโธไปพุทโธมามันหายแวบไปทางใหม่ไปหางัวหาควายหาผู้นั้นหาผู้นี้ก็ดึงเข้ามาอีกนี่ก็ชั่วขณะแล้ว ที่นี่ยังตั้งแต่โต การใช้ชีวิตประจำวัน เออคือ นี่แหละอย่างแต่ละคนแต่ละคนนั่น <coughs> เวลาเฮาไปเห็นเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้ ถ้าเฮาไปนำไปปรุงแต่ง เราใส่ความคิดเห็นเจ้าของเป็นใหญ่เข้าไปตัดสินในความผิดความถูก แล้วก็เกิดกลายเป็นอารมณ์ว่าพอใจและบ่พอใจนี่เกิดแล้ว เกิดแล้ว แล้วจังว่าให้ระวังอีหยัง คำว่าตัณหานี่คือความอยาก อุปาทานคือความยึดความอยากได้ดังใจร่วมโลดว่าความอยากได้ดังใจของเจ้าของเอง การทำงานของความอยากได้ดังใจก็คือเอาความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ที่เพิ่นว่าทิฏฐุปาทาน แล้วก็เอาอัตตวาทุปาทานเป็นใหญ่ยกตนขึ้นมา เออหลายๆเรื่องแหละยกตนขึ้นมา ศีลพจตุปาทานเอาสิ่งที่เจ้าของเคยเห็นเคยได้ยินได้ฟังเคยกระทำมามายืนยันตัดสินเป็นใหญ่แล้วสุดท้ายก็มากามุปาทานเอาความพอใจของตัวเองเป็นใหญ่ความใคร่ความใคร่อยากพอใจของเจ้าของเป็นใหญ่ไผสิเว้าถือกะสร้างแต่กูมักแบบนี้เลยเอิ้นใคร่อยากสี่ตัวนี้ เกิดจากตาตาเฮาไปเห็นเรื่องนั้นตาเฮาไปเห็นเขากำลังเฮ็ดนั่นนั่นอันนี้โอ้เฮ็ดบ่ถูกนะ เกิดเราเด้นั่น เกิดอารมณ์ได้นี่ เฮ้ยเฮ็ดบ่ถูกเนี่ยให้สังเกตอารมณ์เจ้าของได้บอกความรู้สึกตัวเนี่ย อันนั้นเฮ็ดบ่ถูกดอกนะ เขาเว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็อยากเข้าไปยืนยันตัดสินเขา เออไปยืนยันตัดสินเขาถ้าเขาบ่ฟังความคิดเห็นบ่ตรงกันมึงว่ากูเป็นไผเขาว่าเด้เออ แต่มันเฮาก็ว่ากูสิรู้บ่แต่มึงยังบ่รู้โตมึงเองเนาะแม่นว่าซั่น มึงว่ากูเป็นไผมึงบ่จักกูบ่กูก็บ่จักแล้วแต่มึงยังบ่รู้จักมึงเองเนาะ นั่นก็ไปจังซั่นแหล้ว ก็ไปจังซั่น เนี่ยส่วนมากมันไปจังซี่เอิ้นว่ายกตนเป็นใหญ่ เออกูเป็นอันนั้นเด้กูเป็นอันนี้เด้ กูเป็นหลานผู้นั้นกูเป็นลูกผู้นี้ว่าเด้ถ้าเจ้าของบ่มีตำแหน่งหยังพวก คนพาลทั้งหลายมันบอกกูเป็นลูกตำรวจกูเป็นลูกทหารกูเป็นลูกรัฐมนตรีสสแสๆก็ว่าไปยกตนเป็นใหญ่เห็นบ่ เออ <coughs> แล้วให้มันทันบัดนี้ให้มันทันในตาในหูในจมูกในลิ้นในกายในใจเฮานั่นแหละให้มันทันอย่าให้มันเข้ามาเกิดเป็นอารมณ์ความคิดอันใดก็สร้างสิน้อมนำเข้ามาแล้วเกิดเป็นความรู้สึก ในความพอใจและพอใจอันนั้นเกิดแล้วแต่พูดถึงว่าอวิชชาเป็นปัจจัยมาเกิดสังขารอวิชชาตัวเดียวมันชาติชรามรณะแล้วก็หมุนเข้ามาหาอวิชชาคือเก่านี่ก้อนกลมอันเดียวนี่ ก้อนความรู้สึกอันเดียวก้อนใจอันเดียวนี่แหละ ทุกข์กับทุกข์ในก้อนเดียวนี่แหละในตัวก้อนใจนี่แหละใช่ไหมถ้าว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราพูดมันชาติชรามรณะเหรอเออมันชาติชราไปเหรอเด้ ฉะนั้นวิธีหยุดคิดก็คือจะไปคิดปรุงแต่งเข้ามาเพื่อให้มันเกิดความใดดังใจถ้ามันเกิดความใดดังใจมันเป็นอารมณ์อารมณ์นั่นแหละเป็นตัวเกิดอารมณ์นั่นแหละภพได้เกิดขึ้นแล้วนั่น อารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจวิธีหยุดก็คือหยุด จะไปนำปรุงแต่งเข้ามา เพื่อให้มันเป็นไปได้ที่ตัวเองยืนยันตัดสินนี่เป็นวัฏฐิตุปาทานเอาความเห็นจากของเป็นใหญ่ยกตนเป็นใหญ่เอาสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วก็ทำมาเป็นใหญ่และเอาความพอใจของเองเป็นใหญ่ โตนี่ถ้ามันบ่ได้ถือใจบ่ได้ดังใจแล้ว ความรู้สึกมันสิเกิดในความพอใจกับบ่พอใจสองอย่างเท่านั้นตัวพาเกิดอย่าไป อย่าไปดึงเขามา ตามธรรมดาเราเสียงมันอยู่แต่เสียงมันบ่ คือกันนั่นแหละกับเสียงนก นกเขา ไปต่อนกเขา พูดเทียบ อันนี้สองกุกนั่นสามกุกนั่นมันหลงเข้าไปแล้วเด้นั่นโอ้ตัวนี้คือสิเป็นแบบนั้นแบบนี้ราคาสูงเนาะนั่นเกิดเราได้นั่น เกิดแล้ว หรืออารมณ์กระทบอย่างต่างๆที่เราไปเห็นตามถนนหนทางนั่นแหละ ผู้ใดดึงเข้ามาเกิดอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจผู้นั้นก็เกิดแล้ว นั่นแหละจักว่าวิธีเฮาหยุดคิดหยุดแบบใด เขาหยุดแต่เขาหยุดที่ตัวเองนี่แหละ อย่าอย่านำสิ่งนั้นเข้ามาคิด เพื่อให้เกิดความพอใจกับบ่พอใจสองอย่างเท่านั้นถ้าหยุดตัวนี้ได้มันก็หยุดเบิดนี่แหละ หยุดเบิดเลย มันก็เหลือแต่ความรู้สึกทางกายเท่านั้นความรู้สึกที่ร้อนหิวหนาวก็เป็นธรรมดาคือคนทั่วไป แต่ว่าความรู้สึกทางใจในความพอใจและบ่พอใจบ่มี มันสิมีบัดนี้ความคิดก็เกิดขึ้นได้อยู่เสมอแต่ว่าในสิ่งที่คิดนั่นบ่ บ่ให้มันได้ดังใจ บ่บ่มีอารมณ์เข้าไปให้มันเป็นไปตามที่เจ้าของคิดเห็นความคิดตัวนี้ ความคิดเกิดได้ตลอด แต่ว่าอย่าไปเป็นผู้คิดหรืออย่าไปมีอารมณ์อย่าไปยืนยันอย่าไปตัดสินอย่าไปยกตนอย่าไป ให้มันถูกใจเจ้าของเอง ถูกใจหรือบ่ถูกใจอันนี้สิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรนั่น มันสิมีแต่เหตุปัจจัยของมันเองสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรเฮาฮู้อยู่ดอกว่าอันนี้ผิดหรืออันนั้นถูกแต่ว่าเฮาบ่ไปมีอารมณ์ความรู้สึกอยากอยากเข้าไปเป็นผู้จัดการในหั่น นี่แหละให้ถ้ารู้เท่าทันตัวนี้รู้รู้รู้เข้ารู้เข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดับของมันเองนั่นเอง นะ หลายๆคนที่บ่เข้าใจความคิดเกิดได้ตลอดแต่อย่าจะไปไปอย่าไปมีอารมณ์ในสิ่งที่คิด ในสิ่งที่เห็น ตาหูจมูกได้ยินลิ้นกายใจมื้อนี้ นั่นแหละ อย่าเข้าไปมีอารมณ์ความรู้สึกในในสิ่งที่ตาเห็นในหูได้ยินเรื่องราวต่างๆในจมูกดมกลิ่น ในลิ้นได้รสชาติ แต่ที่พูดถึงรสชาติอาหารที่ มันได้ความรู้สึกว่าเผ็ดว่าเค็มแต่ปลายลิ้นนี่เท่านั้นเด้ไหลลงไปนี่แล้วลงล่วงลำคอไปแล้วมันบ่มีความรู้สึกหยังอันนี้ก็คือการเฮามาเทียบอันนี้สิ่งที่เฮาเห็นนั่นเนาะ เรื่องเล่าต่างๆของแต่ละคนของแต่ละคน เออตามันเห็นแล้วก็แล้วไปตัวเห็นปึ๊บคืออยากไปคิดเข้ามามันก็บ่ไหลเข้าสู่หัวใจเท่านั้นแหละนี่หยุดเทียบคือรสชาติอาหารเผ็ดเค็มมันอยู่แค่ลิ้นแต่ว่าบัดนี้ถ้าสมมุติว่าคนติดอาหารนั่นนะเออมันสิแสวงหาสิ่งนั้นแหละแสวงหารสชาติที่ถูกใจนะ นั่นแหละพระเพิ่นจังบ่เลือก บ่ได้เลือกเด้ สะลงในกันในนี่แล้วจังสิหยังได้อยู่ในนี่ เออ ก็หาลางองค์เพื่ออายุยืนหนึ่งร้อยสิบกว่าปีมันก็มีแหมเนาะ <laughs> กินเทียเดียวจังซี่แหมหนึ่งร้อยสิบแปดปีก็มีเออถ้าว่าโบราณมาเฮาก็บ่เคยเห็นอันอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีเออคือพระอานนท์หรือพระ พระ กัสสปะจังซี่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบปีจังซี่เฮาบ่เคยเห็น เฮาเห็นตั้งแต่อายุหนึ่งร้อยสิบแปดปีหลวงปู่ทองอายนะหนึ่งร้อยสิบแปดปีเคยเห็นอันนี้ แล้วก็หนึ่งร้อยสี่ปี อีพ่อใหญ่จามนั่น จังซี่เฮาก็เคยเห็นนั่นล่ะ ร้อยสองปีร้อยสี่ปีอีกหลวงปู่เจ้าคุณอุดรอีกมื้อนี้ก็แม่นแหน่ร้อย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 เฮาก็เห็นอยู่ อีพ่อใหญ่บัวยังบ่ทันได้ร้อยซ้ำเก้าสิบแปดกับสามเดือน <laughs> เอาพอ